ควรจะหาขวานที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ในการตัดต้นไม้ มันจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นขวานขนาดกลางนะครับ2เล่มเลย ดีมากนะเพราะแรง เหวี่ยงมันเยอะนะครับนี่ ดูดิครับ นี่ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ อิงนา วันนี้ผมจะมาทดลองการใช้ขวานในการตัดต้นไม้ปกตินะครับ พื้นที่แถวบ้านผมทางภาคเหนือโดยเฉพาะบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยนิยมการใช้ขวานมากนักเท่าไหร่ส่วนใหญ่นะครับก็เวลาไปทุ่งไปนาไปสวนมักจะพกหรือว่านำมีดนะครับมีดโต้มีดพระติดตัวไปนะครับเพราะว่า นิยมใช้มีดก็เพราะว่ามีดเนี่ยมันใช้งานได้อเนกประสงค์ทั้งตัดไม้ถางหญ้าถางป่ามันก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับขวานเนี่ย ไม่ค่อยนิยมใช้กันนอกจากว่าใช้งานบางอย่างโดยเฉพาะต้องการตัดไม้หรือผ่าฟืนเท่านั้นเองสำหรับมีดพระนี่จะมีกันทุกบ้านแต่สำหรับขวานนะครับเป็นบางบ้านเท่านั้นเองที่จะมี ในการที่จะซื้อมาบางทีต้องการตัดต้นไม้เนี่ยอาจจะไปยืมของคนที่มีนะครับซึ่งปกติขวาน ที่บ้านผมก็มีนะครับอันนี้เป็นขวานของพ่อผมนี่ นะครับนานมากเลยนะครับแล้วก็ด้ามมันเป็นด้ามไม้ แล้วก็ด้ามมันเสียไปแล้วผมก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นด้ามเหล็กนะครับนี่ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ก็วันก่อนนะครับ นี่สำหรับต้นนี้นะใช้ขวานอันนี้นะครับขวานเล็กนี่แหละในการตัดสำหรับต้นนี้เป็นต้นสาหมูนะครับขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ วันก่อนนะครับตรงนี้ผมลองใช้มีดโต้นะครับในการตัดนะครับแล้วก็มีดที่ผมสั่งมาตัดคือมันต้นใหญ่ไม่ไหวนะครับสองรอยนะไม่ได้แต่ว่าที่ขาดได้เพราะว่าขวานนะครับแต่ก็เล่นเอามือพองเลยนะครับนี่มือนี่คือพองเลยนะครับขวานตรงนี้ผมจะทดลองให้ดูนะครับอันนี้เป็นขวาน รุ่นพ่อเลยนะครับ40กว่าปีนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่คมนะครับ พ่อบอกว่า เหล็กสมัยก่อนมันเป็นเหล็กดีมากเลยนะครับ นี่ เป็นขวานเล็กนะอันเนี้ย ครับผมก็สำหรับขวานรุ่นเก่าที่เป็นของพ่อผมตรงนี้ผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วแต่มีคนแนะนำมาว่า ในการตัดต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ประมาณนี้ควรจะเลือกขวานที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ผมก็เลยพิมพ์ค้นหาในเพจออนไลน์แล้วก็สั่งซื้อขวานมาอีก2เล่มนะครับก็คือเป็นรุ่นนี้ นี่ คือรุ่นนี้นะครับ ดูเล่มนี้ก่อนนะครับเล่มนี้นะครับเป็นขวานที่ตีหรือว่าผลิตในบ้านเรานะครับตรงหัวขวานเนี่ย จะตีกาคำว่าหนองบัวก็ไม่รู้ว่าผลิตจากจังหวัดอะไรนะครับนี่ลักษณะขวานก็จะเป็นประมาณนี้ด้ามทำจากไม้ประดู่ความยาวประมาณ 35-40 เซนติเมตร นะครับแล้วก็ เหล็กที่ทำเหล็กที่ตีเนี่ยคือเป็นเหล็กแหนบนะครับเขาแจ้งมาแบบนี้ นี่สังเกตนะครับคมขวานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ น้ำหนักคือถือว่า ในการจับนี่ถือว่าพอดีนะครับน้ำหนักถือว่าโอเคเลยนะ นี่ประมาณนี้ นี่นะ ส่วนเล่มนี้นะครับ อันนี้ก็สั่งในเพจออนไลน์มานะครับเป็นขวานนอกเป็นขวานของยี่ห้อDEWALTนะครับนี่ ด้ามทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเขาแจ้งไว้อย่างนี้น้ำหนักประมาณ20 ออนซ์หรือว่าประมาณ567 กรัมนี่ นะครับ คมขวานเนี่ยจะหนากว่านะครับตอนสั่งมาเนี่ยคมขวานตรงนี้คมจะหนามากนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจะต้องเอามาลับคมก่อนผมก็ทำการลับคมเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าบางมาเยอะเลยนะทำคมเรียบร้อยละพร้อมใช้งานนั่นเอง นี่ นะครับน้ำหนักขวานนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าด้ามมันเบาเวลาจับหน่วงๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะหน่วงเยอะกว่านะครับนี่อันนี้คือจับคือน้ำหนักโดยรวมมันจะพอดีพอดีนะครับแต่อันนี้คือน้ำหนักจะค่อนข้างหนักไปทางหัวเลยนะครับนี่นะหน่วงไปทางหัวเลย เดี๋ยวเรามาลองเลยนะครับว่าขวานสองเล่มที่สั่งมาใหม่เนี้ยมันจะเป็นยังไงก็ก่อนที่จะลองตัดนะผมจะลองถากนะครับลองนี่ ดูนะครับอันนี้เป็นไม้กระถินนะนี่อันนี้เป็นขวาน ของพ่อผมนะครับรุ่นเก่าอันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ นี่ ลองขวานหนองบัวนะครับนี่นะ ก็ถือว่า กินไม้ดีมากเลยนะครับแบบโอ้โหแบบ ดูดิ คมนะครับ นี่ ครับ ลองขวานดีวอลบ้างครับ ขวานดีวอลน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับแรงต้านเยอะกว่า นี่ไม้เล็กนะครับก็ไม่ต่างกันมากนะ เดี๋ยวเราลองตัดต้นไม้ต้นใหญ่ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง ทดลองขวานตัวนี้นะครับ ตัดต้นไม้ใหญ่นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ขวานเนี้ยมันเข้าดีนะครับ แต่ว่ามันเข้าไม่ลึก เราต้องใช้แรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะสำหรับขวานเล็กตัวนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองขวานหนองบัวบ้างนะครับนี่ เดี๋ยวผมลองตัดที่ต้นเลยนะครับ ลองตัดที่ต้นนี้เลยนะลองดูนะครับ ก็สำหรับขวานหนองบัวเนี่ย ถือว่าเข้าดีมากนะครับ เวลาสับเข้าไปเนี่ยมันลึกนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็รู้สึกว่า จะเบาแรงกว่าขวานมุย อันนี้คือขวานมุยนะครับ จะเบาแรงกว่าขวานมุยของพ่อผมตรงนี้นะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้าง เบาแล้วก็แรงเหวี่ยง ใช้แรงเหวี่ยงน้อยกว่าอันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขวานดีวอลบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนี่ก็ลองขวานดีวอลบ้างนะครับดูนะ ก็สำหรับขวานดีวอลนะ คือตรงนี้ครับด้วยความที่น้ำหนักเขาอ่ะมันเยอะกว่า ขวานทั้งสองด้ามนะครับ ตรงนี้จะใช้แรงเยอะกว่านะครับ แต่ก็กินไม้ดีเหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้สำหรับคนที่ตัวใหญ่หรือว่า ข้อแขนหรือกำลังเยอะๆน่าจะชอบตัวนี้ นะเพราะว่า แรงเหวี่ยงหรือว่าในการ สับเข้าไปเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะนะครับสับเข้าไปมันรู้สึกว่า มันแบบฉึกเลยนะครับคือแต่ตรงนี้ ถ้าอย่างผมก็คือว่าตัวเนี้ย น้ำหนักมันจะเหมาะมือมากนะครับมันก็ เวลาสับเข้าไปเนี่ยมันก็ ลึกในการกินไม้ถือว่าดีอันนี้ก็กินไม้ดีนะครับแต่ว่า ด้วยความที่น้ำหนักตัวนี้เยอะกว่า ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกหรือว่าให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานั่นเองสำหรับขวานทั้ง3เล่มนี้ถือว่าใช้งานได้ดีทั้งหมดเลยนะครับ เล่มนี้คือว่าน้ำหนักเบานะครับสำหรับตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้เล็กๆนี่ถือว่าผ่านเลยนะครับส่วนขวานทั้ง2เล่มนี้ที่สั่งมา ตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทั้งคู่ชอบทั้งคู่เลยอันนี้จะได้ความคมน้ำหนักเบาได้ความเร็วในการตัดอันนี้จะน้ำหนักเยอะกว่านะครับได้แรงในการสับเยอะนะครับสำหรับ ถ้าโดยส่วนตัวนะครับตรงนี้ถ้าเอาไปผ่าฟืนนี่จะดีมากเลยนะครับน้ำหนักเยอะนะครับอันนี้ถ้าตัดนี่จะไวกว่าไม่เปลืองแรงเหนื่อยน้อยกว่านะสังเกตนะครับถ้าอันนี้ผ่านะครับดูนะ คือถ้าสับผ่าฟืนนี่น่าจะแบบดีมากนะเพราะแรง เหวี่ยงมันเยอะนะครับนี่ ดูดิครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ดีทั้งคู่นะครับ นี่ นะครับผ่าฟืนดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าหัวขวานมันหนักนะครับ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเป็นการทดลองเป็นการเทสการใช้งานของขวานเท่านั้นเองนะครับในการตัดต้นไม้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาขายสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อมาใช้เองและมาลองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมและต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ